เรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันสยองขวัญกับผมมากเนี่ยจะเกิดช่วงราวๆ ประมาณป5
มห้า
ป
อ่าก็ยังเป็นเด็กอยู่ยังเป็นเด็กอยู่
5 เป็นเด็กอยู่เรื่องราวของการที่ผมเนี่ยปั่นจักรยานนะครับไปกับน้อง จะเป็นช่วงประมาณ6 โมงเย็น
อ่า6 โมงเย็น
คือเราอะแบบปั่นจักรยานไปเล่นตามแถวบ้านแล้วก็ปั่นกลับมาที่บ้านนะครับ
อืม
ระยะทางราวๆประมาณ6 กิโลนะครับ
หกกิโลอ๋อเป็นเพราะตอนเด็กๆก็ปั่นเล่นไปเรื่อยๆอ่า
อืม ใช่ใช่ครับ ระหว่างที่ปั่นๆเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงครับ เสียงประหลาดมากเลยครับ
ยังไงครับ
มันมีความแบบ เสียงแบบเหมือนแบบ เล็กๆที่เหมือนกับมันต้อง เออ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ ผมก็ได้ยิน ปั่นไปก็ได้ยิน แล้วก็เอ๊ะ บอกน้องว่าเฮ้ยมันมีเสียงแปลกๆนะหยุดก่อน พอเราหยุดฟังปั๊บหาย
เสียงหายหมดเลยอืม
เสียงหายหมดเลย ทีนี้เอาใหม่พอเราก็เอ้ยไม่มีอะไรก็ปั่นต่อนะครับปั่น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 